การตัดต่อคลิปวิดีโอด้วยแอป Capcut EP สอง วันนี้เราก็จะเรียนเรื่องของการตัดต่อคลิปค่ะ จะเป็นยังไงไปดูกันค่ะ
วิธีการมาที่หน้าแรกค่ะ เลือกโปรเจกต์ใหม่ เลือกคลิปที่เราต้องการค่ะครูยุ้ยเลือกคลิปนี้นะคะ แล้วก็กดเพิ่มค่ะ อ่ะพี่ๆดูนะคะว่าขั้นตอนแรกค่ะ เราจะเริ่มนะก่อนที่เราจะไปตัดต่อค่ะครูยุ้ยจะทำการตกแต่งคลิปนะ เพิ่มผิวพวกอะไรอย่างเงี้ยให้เรียบร้อยก่อนนะ เมนูแรกค่ะ เราจิ้มไปที่คลิปค่ะ ก่อนที่เราจะไปตัดก่อนที่เราจะไปแบ่งช็อตนะคะพี่ๆกรณีคลิปอันนี้นะคะครูยุ้ยเนี่ยอัดคลิปยาวนะคะสไตล์การอัดคลิปของครูก็คือครูจะอัดคลิปยาวทีเดียวนะคะ จะไม่ได้เอาหลายๆซีนมาต่อกันนะคะ ส่วนวิธีการต่อกันหลายๆซีนเดี๋ยวครูยุ้ยค่อยไปทำใน อี พี ถัดไปนะคะ แต่ อี พี นี้จะเป็นคลิปยาวค่ะนะซึ่งเป็นคลิปเดียวยาวแบบนี้เลยนะคะอ่ะเริ่มนะคะ กดไปที่คลิปหนึ่งทีค่ะ แล้วก็ขั้นตอนแรกค่ะครูยุ้ยจะทำการ retouch ก่อนนะคะ ก็คือเรื่องของขนาดสี แล้วก็ผิวต่างๆนะคะ ความสว่างค่ะ กดไปที่ retouch ค่ะ แล้วก็ไปที่ใบหน้าค่ะ อันแรกเลยก็คือเรียบเนียนนะคะ ก็จะประมาณสัก ห้าสิบ ค่ะนะครูยุ้ยก็จะประมาณสัก ห้าสิบ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ส่วนถัดไปค่ะ การทำให้หน้าขาวค่ะ ประมาณสัก สี่สิบ ห้าสิบ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ฟันขาวค่ะ ก็สามารถที่จะแก้ได้เหมือนกันอ่ะพี่ๆดูนะคะว่าหน้าเนียนขึ้นไหมคะอ่าหน้ายังไม่ขาวพออ่ะนะคะได้ไหมเอ่ย แสงได้ไหม ถ้าแสงได้ผิวได้แล้วก็เนียนแล้วนะคะอ่านี่นี่นี่นะคะ อย่าให้เนียนเกินจนไม่เป็นธรรมชาตินะคะพี่ๆอ่ะกดถูกค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ความขาวของซีนนะคะ ภาพรวมทั้งหมดของคลิปนะ ความขาวได้หรือยัง ถ้าความขาวยังไม่ได้นะคะ กดที่คลิปทีนึงค่ะ แล้วก็มาที่ด้านล่างค่ะ ปรับแก้ค่ะ ความสว่างค่ะ นี่นะคะ จะเอาสว่างเท่าไหร่นะคะ ได้หมดเลยนะ แต่ครูยุ้ยค่ะ เมื่อกี้มันสว่างแล้วเนาะ ก็อยู่ที่ประมาณ จริงๆแล้วของครูยุ้ยมันจะอยู่ประมาณนี้แหละศูนย์นะคะ ปรับสว่าง ไม่ ไม่ปรับสว่างนะคะ อ่ะ contrast นะคะ ก็คือความเข้มนั่นเองนะคะ ครูยุ้ยไม่ปรับนะคะ อ่ะ back กลับ back กลับ อ่ะ เท่ากับว่าครูยุ้ยได้ละ พอใจละใน ในการปรับสีนะคะ ในการปรับสี ปรับผิวต่างๆนะคะ นี่คือขั้นตอนแรกค่ะ เรื่องของการปรับแต่งคลิปเพิ่มความสว่างให้กับฉากของเราแล้วก็ผิวของเรานะคะ อันที่สองค่ะ เรื่องของความเร็วคลิปนะ ด้วยความที่ครูยุ้ยเองเวลาที่ครูพูดนะ พูดในหน้าจอ พูดในในการไลฟ์สดต่างๆ ครูยุ้ยจะเป็นคนที่พูดช้านะคะ พูดช้าค่ะ คราวนี้ครูยุ้ยต้องการให้คลิปของครูค่ะ มีการ speed ขึ้นมานิดนึงนะ วิธีการก็คือเพิ่มความเร็วคลิปค่ะ จิ้มไปที่คลิปทีนึงนะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่าง มีคำว่าความเร็วนะคะ ปกติค่ะ ครูจะเพิ่มความเร็วเพียงแค่ หนึ่งจุดหนึ่ง เท่านั้นนะคะ จะเพิ่มความเร็ว หนึ่งจุดหนึ่ง เท่านั้นนะ สิ่งที่ได้ค่ะไปฟังนะ
การตัดต่อคลิปวิดีโอด้วยแอป CapCut EP สอง
อ่ะลองดูนะ ถ้าเกิดครูยุ้ยไม่เพิ่มใช่ไหมครูยุ้ยไม่เพิ่ม อันนี้มันคือปกติของครูนะ ลองนะ
Capcut EP สอง วันนี้เราก็จะเรียนเรื่องของการตัดต่อคลิปค่ะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ จะเพิ่มฟังก์ชันในเรื่องของการ
อ่าก็ว่าพูดเร็วแล้วนะ แต่ครูยุ้ยค่ะยังเนิบๆอยู่ครูยุ้ยต้องการให้มันพูดไปเร็วกว่านี้นะคะ อยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง แล้วกัน มันแทบจะไม่แตกต่างค่ะ แต่มันดีขึ้น
นั่นเองค่ะ ตัวอักษรพาดหัวต่างๆนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันเนาะที่สำคัญค่ะพี่พี่ อี พี นี้ค่ะ สอนการใช้
หรือถ้าใครที่พูดช้ากว่าครูนะคะ ก็อาจจะไปที่ หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม คือถ้าเป็นประมาณ หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม เนี่ยมันยังมันยังธรรมชาติ อ่ะ ลองดูนะคะ
เปิดเสียงว้าวต่างๆนะคะ แล้วก็รวมไปถึงการใส่เสียงเพลงในคลิปวิดีโอด้วย จะเป็นยังไงไปดูกันค่ะ
เนี่ยแหละค่ะนะพี่ๆเห็นไหมคะว่าจริงๆแล้วเวลา
เสียงนะเสียงเอฟเฟกต์นะน้องเน้งนึ่งดึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เสียงคลิกเสียง
คือมันดูไม่เป็นธรรมชาตินะคะ เพื่อเป็นธรรมชาติที่สุดครูยุ้ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ เร็วกว่าปกติแค่นิดเดียวค่ะ
ใช้เสียงนะเสียงเอฟเฟกต์นะน้อง
อ่านะ อันนี้หัวข้อที่สองก็คือเรื่องของความเร็วคลิปนะคะ หัวข้อที่สามค่ะ มาในเรื่องของการปรับระดับเสียงนะคะ เหมือนเดิมค่ะ จิ้มไปที่คลิปทีหนึ่ง จิ้มไปที่คลิปทีหนึ่งนะ แล้วเลื่อนมาตรงคำว่าระดับเสียงนะเห็นระดับเสียงไหมคะ จิ้มไปค่ะนะ ปกติแล้วถ้าคนเสียงเบานะคะ เรามาเร่งเสียงตรงนี้ได้ ส่วนใหญ่ครูยุ้ยจะเร่งเสียงอยู่ประมาณ ห้าร้อย นะคะ เสียงกลางๆค่ะ ประมาณสัก ห้าร้อย ประมาณนี้นะ
การตัดต่อคลิปวิดีโอด้วยแอป CapCut
นี่ค่ะเห็นไหมคะ เสียงมันก็จะดังขึ้นเห็นไหมนะนะสำหรับคนเสียงเบานะ ขอแนะนำนะ ฟังก์ชันนี้ค่ะ ต้องต้องเร่งเสียงก่อนนะอ่ะพี่ๆดูนะ ตอนนี้เราทำการเป็นไงคะ ปรับแสงแล้ว ปรับความเร็วเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ปรับระดับเสียงเรียบร้อยแล้วค่ะนะ ภาพมันได้หมดแล้วนะคะ หลังจากนั้นค่ะพี่ๆ เราจะไปตัดหัวตัดท้ายแล้วก็ตัดช่วงระหว่างกลางที่มัน dead air เอออะนะทำไมครูยุ้ยถึงให้ปรับก่อน เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ ถ้าเกิดพี่ไปตัดก่อน ไปตัดหัวท้ายก่อน ไปตัดช่วงระหว่างกลางที่มัน dead air ก่อนนะคะ มันจะทำให้ภาพแต่ละช็อตของพี่อะค่ะ ขาวไม่เท่ากัน เสียงไม่เท่ากันนะคะ แล้วก็ผิวก็ไม่เท่ากันด้วย ดังนั้นค่ะ เราปรับเรื่องของแสง เรื่องของเสียง เรื่องของความเร็วให้เรียบร้อยก่อนนะ ก่อนจะไปตัดหัวตัดท้ายแล้วก็ระหว่างกลาง โอเคไหมคะ อ่ะ วิธีการตัดหัวตัดท้ายนะคะ อ่ะ เราก็กด play ไปเลยค่ะ
การตัดต่อคลิปวิดีโอด้วยแอป CapCut วันนี้เราจะเรียนกันใน อี พี สอง
นะมันมีช่วง dead air เห็นไหมคะ ดังนั้นช่วงแรกนะคะครูยุ้ยใช้ไม่ได้เนาะครูก็จะตัดทิ้งค่ะ
การตัด
พี่ๆสังเกตไหมคะว่าครูยุ้ยจะไม่เอออะนะครูยุ้ยจะอัดใหม่แล้วก็พูดใหม่ เพราะเราสามารถมาตัดทิ้งได้อ่ะเริ่มใหม่นะคะ
การตัดต่อคลิปวิดีโอด้วยแอป CapCut EP สอง วันนี้เราก็จะเรียน
อ่าอันนี้เริ่มเริ่มได้ละนะ
วันนี้เราจะเรียนกันใน EP สอง
อ่าตรงนี้มันคือลิ้นพันกันนะคะครูยุ้ยจะตัดช่วงช่วงแรกออกนะคะอ่ะครูยุ้ยก็จะเลื่อนเลื่อน cursor นะคะมาดูที่ปากครูยุ้ยค่ะกำลังจะอ้าอ้าอูอ่าอย่างนี้นะคะ เอาแค่ตรงนี้ครูยุ้ยจิ้มไปที่คลิปทีนึงแล้วกดแบ่งแยกค่ะ คราวนี้พอกดแบ่งแยกปุ๊บนะเราต้องเลือกนะในในช่วงแรกนะเลือกชิ้นแรกงานชิ้นแรกนะหลังจากนั้นค่ะ ลบค่ะ เท่ากับคลิปเราจะเริ่มจากตรงนี้
การตัดต่อคลิป การตัดต่อคลิปวิดีโอ
อ่ะมันสั้นไปไหม
การตัดต่อคลิป
มันควรที่จะมีช่วงการนะ อันนี้มันห้วนไปเนาะครูยุ้ยจะทำการคืนค่ามานิดนึงนะคะ วิธีการคืนค่ะ เราไม่ต้อง back กลับ เราแค่ยืดมันขยายมันออกมา นิดเดียว
การตัดต่อคลิปวิดีโอ
อ่า ดีขึ้นไหมคะ ดีขึ้นเนาะ อ่า นี่เป็นวิธีการเริ่มต้นคลิปนะคะครูยุ้ยต้องการที่จะเริ่มต้นคลิปที่ตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะ
การตัดต่อคลิปวิดีโอด้วยแอป CapCut EP สอง วันนี้เราก็จะเรียนเรื่องของการตัดต่อคลิปค่ะ และก็ที่สำคัญค่ะจะเพิ่มฟังก์ชันในเรื่องของการเพิ่มตัวอักษรเข้ามานั่นเองค่ะ ตัวอักษรพาดหัวต่างๆนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันเนาะที่สำคัญค่ะพี่พี่ อี พี นี้ค่ะ สอนการใช้เสียงนะเสียงเอฟเฟกต์นะน้องเน้งนึ่งดึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เสียงคลิกเสียงเปิดเสียงว้าวต่างๆนะคะ แล้วก็รวมไปถึงการใส่เสียงเพลงในคลิปวิดีโอด้วย จะเป็นยังไงไปดูกันค่ะ
อ่า พี่ๆดูนะคะว่าจะเป็นยังไงไปดูกันค่ะ และ
เป็นยังไงบ้าง
อ่า ดูนะคะ
จะเป็นยังไงไปดูกันค่ะ
อ่า ช่วงคำว่าไปดูกันค่ะเนี่ยครูยุ้ยจะตัดแบ่งตรงกลาง เพื่อครูยุ้ยจะแทรกไฟล์ค่ะ แทรกไฟล์วิธีการสาธิตของครูที่ครูจะต้องไปอัดคลิปหน้าจอนะสอนวิธีการทำของพี่อะค่ะ ไปอัดคลิปหน้าจออีกทีนึงแล้วก็เอาไฟล์นั้นนะมาแทรกตรงกลางนะคะ สังเกตไหมว่าครูยุ้ยอัดคลิปทีเดียวเลยอ่ะลอง
เป็นยังไงบ้าง
เป็นยังไงบ้างนะคำว่าเป็นยังไงบ้างปุ๊บนะช่วงกลางระหว่าง dead air ค่ะ ซีนที่หนึ่งกับซีนที่สองนะคะซีนเริ่มต้นกับซีนสุดท้ายค่ะ เราลบออกเลย เพื่อที่เราจะไปเอาซีนตรงกลางนะคะที่เราไปอัดหน้าจอสาธิตวิธีการทำอะค่ะ เราจะเอาซีนนั้นมาแทรกระหว่างกลางค่ะนะสมมุติครูยุ้ยมาแทรกและเรียบร้อย
ค่ะ เป็นยังไงบ้างง่ายใช่ไหม
เดี๋ยวครูยุ้ยจะเอาอีกซีนหนึ่งมาแทรกตรงนี้นะคะพี่ๆเดี๋ยวไปดูไฟล์ที่สำเร็จหน้าช่องของครูยุ้ยได้นะ ตอนที่ครูยุ้ยโพสต์นะคะ พี่ๆจะเห็นเลยว่าช่วงท้ายค่ะครูยุ้ยตัดเสร็จปุ๊บครูยุ้ยเอาซีนวิธีการทำอะค่ะ มาแทรกตรงกลางอ่ะหลังจากนั้นครูยุ้ยกด
เป็นยังไงบ้างง่ายใช่ไหม ค่อยๆทำตามนะพี่อีกเครื่องนึงเปิดแล้วก็อีกเครื่องนึงทำตามค่ะพี่ๆค่ะ หากคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และติดตามครูยุ้ยด้วยนะคะ
นะคะคำว่านะคะ แล้วพี่ๆก็จะเห็นครูยุ้ยเอามือไปปิดใช่ไหมคะอ่าแต่ครูยุ้ยคำว่านะคะปุ๊บครูยุ้ยจะไม่ให้ทุกคนเห็นตอนที่ครูยุ้ยมือไปปิดครูยุ้ยจะจิ้มทีนึงแล้วก็แบ่งแยกค่ะ แล้วเลือกส่วนสุดท้ายตัดออกนี่
ครูยุ้ยด้วยนะคะ
นี่นะคะด้วยนะคะนะเห็นไหมคะ ง่ายไหมคะแบบนี้อ่าสมมุติมันได้แล้วนะคะพี่ๆพอเราตัดนะให้มัน smooth คลิปเราตอนนี้นะคะ smooth ไปเรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะ หลังจากนั้นเรามาส่งออกค่ะ
เป็นยังไงบ้างง่ายใช่ไหม ค่อยๆทำตามนะพี่อีกเครื่องนึงเปิดแล้วก็อีกเครื่องนึงทำตามค่ะพี่ๆคะหากคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และติดตามครูยุ้ยด้วยนะคะ